คุณผู้ชมคะเทศบาลป่าตาลจังหวัดลพบุรีเขาจัดโครงการสืบสานภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมประเพณีตามวิถีท้องถิ่นให้เด็กและเยาวชนได้อนุรักษ์ฟื้นฟูสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ นายสมมาตรมั่งคั่งนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลเป็นประธานเปิดโครงการสืบสานภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมประเพณีตามวิถีท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ 2567 จัดขึ้นที่อาคารอเนกประสงค์สำนักงานเทศบาลตำบลป่าตาลอำเภอเมืองลพบุรีค่ะ โดยตำบลป่าตาลเป็นท้องถิ่นที่มีประวัติและเอกลักษณ์ที่สืบทอดมาอย่างยาวนานทางด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นความเชื่อและพิธีกรรมการละเล่นพื้นบ้านการประกอบอาชีพภาษาท้องถิ่นการจัดงานนี้ขึ้นก็เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนในพื้นที่เรียนรู้และร่วมกันสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลป่าตาลให้คงอยู่สืบไปค่ะ ซึ่งภายในงานค่ะก็มีทั้งการแสดงรำเพลงลายตั้งหวายการแสดงรำแคนและการจัดศูนย์การเรียนรู้อย่างเช่นการจัดแสดงพิธีกรรมและความเชื่อใต้หางประทีปศาสตร์ลาวการทำบุญกลางบ้านการเลี้ยงศาลเจ้าพ่อก่อเจดีย์ทรายวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวลาวเวียงการสอนภาษาถิ่นและก็มีการละเล่นพื้นบ้านด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการสาธิตการทำอาหารพื้นบ้านอย่างเช่นขนมข้าวโพดขนมครกโบราณขนมปิ้งจี่รวมถึงการจำหน่ายสินค้าพื้นบ้านอีกมากมายให้ได้จับจ่ายซื้อของช็อปชิมชิลกันอีกด้วยค่ะ